เออพี่น้อง
อ่ะนี่ไหน เฮ้ย
ปลาหมอพี่น้องเอ้ยโอ้
ปลาหมออีกได้ อาจจะปลาหมอ
นี่ ขี้ต้มพี่น้องเอ้ยผมเป็นยัง
<laughs> นี่ได้กินต้มบ่
อืมสีนี้ ไปมองนั่นแหละพี่
เก็บเก็บ อ่ะน้องเนาะ เปิดคลิปออกมาเมื่อนี้ อยู่ทงไห้ทงหน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กาสิบริพา พ่อแม่พี่น้องเกี่ยวข้าวคือเก่าเลยเนาะ ก็คือมื่อนี้เนาะเราไม่ได้เกี่ยวข้าวพี่น้องเลย ก็หยุด ก็เลย พากันมาทางห้วยทางห้องทางพี่เด้อนี่ ใช้น้ำบกระบอกอันตรง อันตรงยังไงตรงที่เขา ตรงปลาแต่ก่อนเนาะ ถ้ามีปลาอยู่ด้วยน่ะ ปลาก็ยังหลายอยู่ด้วยน่ะเห็นตัวมันน่ะ ปลาโคน้อยเลย ไม่หลายเลยน่ะ
ร้ายป่า
โอ้ยังปลายังหลายอยู่ ยังมีปลาอยู่ยังไงเนาะ
ป่าข้าง
ปลาข้างวัง
ข้างว่างปีนี่ ฝนบ่ตกเลย
มาทางลุงใหญ่พี่น้องเลย
อ่ะสบายดี
โดย เอากาดตาลเนาะ
การตาดเมื่อเฮ็ดพลอยกูดก่อน
เห็ดพลอยกวดเฮือน เคยเห็ดอยู่บ่
การกดสื่อครับ
เนี่ยว่าเห็ดยันเห็ดบ่เป็นนะนะ ก็แม่นอยู่ว่าใครก็ซื้อให้ยันว่าเห็ดบ่เป็น
เฮียนเอาเบิ่งเอานะ การตายกับตาเจ้าของ ใครจะซื้อ
ตาลอยู่หน้าเขาเองนี่แหละเนาะ ทางนาเขาอยู่ฝั่งทางบ้านพี่พี่น้องเลยนี่
อยู่ตา
ก็มีแตหญ้าคือเก่า โอ้
หน้าวาน
นาวานมีแต่หญ้า
ทำนี่แล้ว
หากคือสิบุมีหญ้าซ้ำตัวที่เฮาเกี่ยวแล้วเนาะ ตัวที่เฮาเกี่ยวนั่นฟ้าตะ แต่ตัวนี้ก็มีคือกันครับคือบ่หลายปานใด เนาะ
ธรรมดาที่ผม
ได้เอาเมื่อแล้วก็ทับเลยบ่นี่
ครับเลยนะ
จักก้านสิประมาณพออันนึง
แล้วแต่เฮาสิเอานาเอาบางนะ ขับเฮ็ดขายนี่เขาเฮ็ดเป็นสามก้านสี่ก้านนี่ก็
สามสามก้านนี่พอพออีกก้านหนึ่งบ่
อืม เขาเฮ็ดขายเด้
จะได้จักอันได้สะ
เขาเฮ็ดบางๆเอาแต่เฮาเฮ็ดใส่นี่ก็เอาหาหกพู้นแหล้ว
เพื่อติ
เพื่อเฮาเฮาเองเนาะ
เพื่อความหนาบ่
เพื่อความนาเพื่อความทนทาน
เพื่อความทนทาน มันห่าวเลยนะตัวน้ำมือเจ้านะ
เนี่ยมันทับง่ามันหาว
ฮะ เมื่อได้ทับแล้วก็ นี่ได้ตากก้อนบ่เห็นเพิ่นเฮ็ด
ทับแล้วก็ดึงเอาเส้นมันนี่ก็ไปตาก
ตาก มันสิมีเส้นอยู่บ่คืออ่อนแท้
มา
ฮะ ยันว่ายันว่าเป็นอ่อนๆอ่ะตัวดึงดงนั่นไม่ได้เอาบ่
ไม่ใช่
เนี่ย ตัวตกอ่ะ
รอมัน นั่นแหละ
เน่าบ่
บาง มันเน่าเหี่ยว เหี่ยวปลายท่านทับเนี่ย
มาหาก้านตาลเมื่อเฮ็ดก้านพ้อยพี่น้องเลยเนาะกวดเฮือน กวดเฮือนกวดซานเฮา
ซื้อหมูเพลงนี่เด้หมู
เอ่อตอนนั้นเคยเคยซื้ออยู่ เท่าใด เศร้าห้าพันใช่ปะ
เราหากับบททน
เศร้าหาแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดกับบางบางเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดขายมันก็บ่ได้ใช้
บางเพราะว่าเขาเฮ็ดขาย เพราะว่าเขาชื่อกันตาล
ความหนาปานใด
เขาชื่อเขาก็ชื่อเพลงมือ
แม่นว่าเพิ่นก็มาหาเลาะซื้อก้านตาลคือกันเนาะก้านตาลที่ว่าไผมีกกตาลก็มาเลาะซื้อว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นก็เอาเมื่อก็ต้องใช้บางๆในสักหน่อย
ที่เขาของอย่างคู่มือกับเพลง
เครื่องของแพงเนาะ ก็
พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอา
ประมาณนั่นแหละ
พอสับนี่กะ
พอและบ่ถ้าจากอัน
นี่กัน
สามก้านบ่
โอ้หลายติดเลย
ทางนั้นก็ยังไง เป็นเขาหน้าของญาติเฮาทางนั้นเนาะเป็นเพิ่นก็ออกบ่ได้เด้ ใส่จะมีหยังใส่อันนี้ใส่มา
เสียมัน
จะโต่งห้างแล้วบัดนี้เนาะแต่ว่าปลานั่นน่ะเห็นปลาอยู่ มันคือลงบ่เบิดเนาะหรือว่าฝนยังสิตกอยู่บ่เนาะ
ผมมัน
แต่ว่าฝนยังสิตกอยู่บ่จักน่ะมีปลาขอน้อยเด้พี่น้องเอ้ย
มันหดยามมัน มันหดยามมันลงหมด
เห็นปลาขอน้อยโอ้สิพาลงหวยตรงนี้เลยพุ่นน่ะ
ผมบ้า
หันบ่อนบ้วนบ้วนอยู่ มาเพิ่นลงได้ปลาบ่ อ่ะพี่น้องไป มา ได้ก้านตาลแหละ ก้านตาลได้ ประมาณพอยก้านหนึงพี่น้องเลยเนาะ ก็เลย พากันมา ทางเคยละเฮา เอาทางเอาสั่งมาสั่งเด้นะ หาปลาขอนบ่ยามนี่เนาะ แต่ปลาขอนแล้วยามนี่ แต่น้ำเนี่ยก็ยังทันบกเลยพี่น้องเนาะน้ำยังไหลอยู่ ไปเลาะมาเมื่อกี้นี่น้ำยังมีอยู่แถวนะ นี่ก็หน้าเฮาพี่น้องเลยเนาะ เป็นหน้าว่าน หน้าว่านของเฮา นี่แต่เนี่ยเดี๋ยวเอ้ยเนาะ ทางป้าลุงเอฟซีเพิ่นบอกว่าคือ บอกมาถอดหญ้าเพิ่นนะแต่แต่มันยังน้อยพี่น้องเอ้ยกะมันหลายพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่จักคุมถอดจักสิถอนแบบใดเนาะ มันหลายเกินขนาด นะ ปลาขอนบ่ ปลาขอด
ไปนำ
เฮ้ย
จะได้ว่า
ฮะ
นี่ผมมี
งานแล้วครับ
เอา
ปลาใหญ่เอ้า
มีปลาเอ่อเจ้าคือบ่เอาอย่างมาใช้ใช่บ่มาใช้ปลาขอด
มันบ่มีแยงได้มีแยงตรงน้ำกินเลย
แยงน้ำเพื่อนปลาเตอร์คือมีอยู่
เราบ่มี
แยงน้อยๆพอดีเติม
อันนี้ไปซิวตัวใหญ่แล้วไปซิวนะ
ถ้าจะเอาช่างตรงบัด
มันก็จะไปหาเบิ่งแยงเก่าเขาเถอะ
เอาไปไปหา
เขาเก่าทำปากท่อปากนะ
หาแยงมาตรง มันจังนั่นเนาะอันนี้เรา
เนี่ยปลาต้องห่วยเวลาเนี่ย
ปลาน้ำหวยก็มีเลย อ่ะยังเนาะไปหาแยงมาแยงก็ได้ อาจารย์ชามาทางนี้บ่
ซากลงมาอีกแล้วเนาะ
ป้านนะแม่ใช่ทางนั้น
ป้านบนไหลครับ
วะ ไหลกลับเลยเนาะ
เป็นไงวะ
ปลาขอนน้องเอ้ยนะ
ตัดไม้มาซักเอาบ่
ฮะ
น่ะดึงไม้มาเนี่ย
เอาใส่
สองอันเด้อ
ปลาซิวขอน
ถ้าขึงได้บ่เอาอีก
พอแล้วมันก็ได้
อืม
จับเอาแล้วมันแยงหน่อยๆนึง
จับเอาอยู่เขามีสมัครแล้ว
เอา
ปลาคอ
ว้าทุกพี่น้องเอ้ย มาแล้วบ่อ่ะสบายดีนะพี่น้องเนาะ
<laughs> โดยเคยล่าเฮาพี่น้องเลย
โอ้โหว้าทุก
ของบึง
แม่นบ่เฮ็ดคือเป็นตา อันนั้นแท้
ปวดแท้ตาย
<laughs> สิมีอยู่บ่ คือสมอยอยู่แท้ยังสิปะเทอปะเทออยู่
เห็นมั้ย
ปลาซิวด้วยเนาะ มีแต่ปลาซิวพี่น้องเลยเนาะ
มือเย็นลงมามันก็เด็ดนี่ฮะ
ปลาซิวก็ได้หลาย
ซีบุมกแรง
แม่นเอาซะ เฮ้ยแย่งกะ
เอาทำนี่แล้ว
โอ้ยเฮียได้นะ
ว้าทุกบ่เห็นนแยงลุงเลยเอาเข้ามาอีกกันได้ได้จ้ะ
เอาจะน้ำมันสิมันสิบ่ไหลมันสิ
น้ำสิไหลขึ้นดิ
อ่า
สะใส่แล้วนะ
ปาดไหม เดี๋ยวก็ปาดไหมดิน
เข้านี่เลยได้เลย
ว่าลุ่มใช่จกจกขึ้นมาปาดหมูควายกับปูนะ
โอ้
เจ้าก็ทางไงเพื่อนยอมาใส่รถ
<laughs> ถ้าย่อขวบพี่จะว่าใครกวบจักพอ
จักสองทางบ่นะสองทางไงสามทางไงเลยกันเบิดเลย
เดี๋ยวมันนั่นเนาะ
ไล่จับเอาบ่ อืมปาดใส่มาเลย อยู่ทางไงมาถอกพวก
มันได้ป่ามันจะเต้นไปแต่ผู้ทั้งดังผู้
มันขึ้นในป่านะมันตื่นเนี่ยมันขึ้นผู้ใด
อืมมันจะขึ้นในช่องมึงเด้อ
เป็นนวดเอาเพิ่นไปเทิงอยู่ได้ไหม
นวดแล้วมันบืนไปห้าบ่เห็น
ไปนวดมันบนนั่นได้มันมันไม่ได้เป็นตุ่มวะ
ทางไงเนาะ
โอ้โห
ทางน้อยก็ได้อยุ่ชิดใช่
อ๋อต้องเต็มหูได้ลุงเลย
โอ้ยว่าเลย เห็นแต่กระปูแหละ
อ๋อต้องบักไงเนาะงามมันนะ
เฮ้ย <laughs>
เรือมันใส่มือ ยกเข้าไปเต็มที่
งามบักไง
ทำท่าแล้วมันขึ้นแล้วประคอขึ้นขึ้นแล้ว
แล้วสิแนมดอก เอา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 
โอ้ย
แต่ตีนขึ้นมันก็ขึ้นแล้ว
โอ้ยแย่งก็ได้เนาะ
เออได้อยู่ได้อยู่
มันขาดได้น่ะ เอาเอาสองเคยเอาปลาพี่น้องเลย ลุงกับน้องเคย เคยหลาเคยใหญ่ เคยกลางปุ๊บ
งามเนี่ย
ไปทำงาน
เปื่อยอยู่
ตัวน้อยบ่ ตัวน้อยใช่บ่
โอ้ขึ้นขึ้นเลย
เจ้าประตูแล้วว่าว่านนี่นี่จังเนาะเอาว่ามันก่อน เอาไปชื่อให้ก็โพ่หรอวะ
อันนี้เนี่ยโอ้โห
แต่ว่าแถวนั้นบ่หรือว่าทางนี้
ซึ่งที่เต้นมันจะพัง
หมดไหลก็ไหลเนี่ย
ไหนจะบ่ แต่น้ำไหลขึ้นเห็นไหมเนาะ แต่ป่าซิว มีป่าใหญ่ไปจักเนาะ
นี่
ก็บ่มีป่าใหญ่ไปจักนี่
นี่ผม
นี่
เห็นบ่
ไปเข็งบ่
หืม ปลาเค็งบ่ ปลาเค็งปลาคอ
เฮ้ยเข็งมาเลย
นี่คิงนี่มาพี่ก็
นะ
ลงเยอะ
เอาเอาก่อนแล้วว่าย่านมัน
มันลงไม่ได้คิงได้
ลงน้ำพู
ลงกันนั่นแหละ มาพี่เหรอก็แล้ว
โอ้ยแล้วเนาะ แย่งมันแย่งขาดเจ้าบ่เอาอันมาช่อนกันพอ
นี่ก็จับใส่ไหมจับใส่ถังน้อยนะ
ฮะ ใช้เอามันไหม
ว้ายสัตว์
เอาป่ะ
เอาเก่งลงครับ
หมดแล้ว
ปลาเค็ง
มกนึง
ก็ได้ปลาซิว สี่หัวโต
อย่าให้มาได้ป่าใหญ่
โย่ไปสิจ๊ะ คอยถกอยู่ดิ แย่งกันแย่งขาดช้ำเนาะ ป้าปลาซิวลายแท้ อ้าวบกลงบกลงบ่เห็นฮอดปลาใหญ่บัด
เยอะ
ไปแล้วจัก บ่มีจักที่ว่าจะไปบ่ ได้พบมุกใครนักเนาะ
มากินกินน้อย เอ๊ะปากกระเดือ
เอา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 
อ๋อ
เอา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 
อ๋อต้องลุง ปลาเค็งตัวบักใหญ่หนึ่ง
ปลายังนะ
มาก่อนอย่าพาตักมาพี่ได้
ปลาดุกบ่
เค็งปลาเค็งลุงมากแล้วปลาเค็งตัวใหญ่เลย
โอเค เยอะอ่ะสิบมักเนาะ
ลูก ปากแต่ปลาเค็งลุงอ่ะ ประคอบไปดูก็ไปกินรอดแล้วอ่ะ
เอาไม่ไม่เข่งยังเข่งบ่ได้บ่ได้
เอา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 
โอ้ยลุงคือเก่าแล้ว
ปวดไป
เช็ดเช็ด
ของมักกันที่ไปได้อันนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ได้เลย
บ่ได้นะ
บ่ได้
เอา
มาไปมา
พี่ว่า
ตัวน้อยนะ
อ้าตัวปลาเค็งตัวพวกใหญ่พี่น้องเลย
เอาบ่ได้บ่ได้ มาหารถถึง
ตัวน้อยบ่คือตัวใหญ่
ตัวน้อยไปนะ
อ๋อหาอีก
พี่น้องเลยได้ปลาเค็ง ปลาหมอบ่เดินอ๋อตัวใหญ่แท้เลยเนาะ
มันโมข้างดำเลยพี่น้อง
อืม
ไป
บ่เอาอันทางใหญ่นั่นนะมานี่
มาถ่ะ มาทางหน่อยมา
มาเปลี่ยนทางให้เพิ่นก่อนพี่น้องเลย นะมาพี่น้อง น้ำบกคอนเข่าคอนเข่าแต่ปลาเฮาไปทางไหน ทำม้อยอยู่
นี่ที่ตม
ได้ปลาเข่งสองตัวนี่บ่
เห็นเห็นต้องขอข้อพร้อม
ยันหมุนตัวมันได้จักเนาะ
บืนเลยไปแล้วเนาะ
บ่นะบ่เห็นดอกแนมข่อยแนมมึงอยู่
โอ้บ่ได้บืนแต่เฮามาพอได้
ว้า บกลงบกลงน่ะบ่เห็นฮอดปลาบัดนี่ น้องเอ้ย แล้วกันมาพอฮอนมุก จะได้ปลาอันทอ สองตัวนี่บ่
มีมีมีป้ามี
นี่บ่
เองเย็นไม่ต้องรีบ
<laughs> เห็นว่าเห็นว่าสะเดี๋ยวยัง เห็นปลาอยู่
น้ำมันกลับคืน
เอาเลย
น้ำกลับคืนบ่ เอายังน้อยหนึ่งนี่
นี่คือ
อันนี้ปลาเค็งตัวน่ะแม่นบ่ปลาบ่
ป้าแล้ว
บางเยอะนะเพิ่ง
คันเลย
ทางผู้ใด
ป้านคันก่อน
มันสิไปเด้
ไปแล้ว
ใช่
พุ่นพุ่นตัวน่ะจ้ะพุ่น
ไปนะมันอยู่หัวยามัน
แม่นบ่ น้ำขี้ตมมาเด้
ใช่
ตักมาปุ๊บก็
เฮ้ยไปใช้อยู่นี่แหละ
ฮะ
อยู่แล้วบ่ไปแล้ว
อันน่ะน้ำขี้ตมหันน่ะหมุนรบอยู่น่ะ เอาอย่ามันบ่เห็น เห็นบ่หันน่ะตัวน่ะจ้ะหันน่ะ เอาน้ำบดขี้ตมมาเลย
เห็นแล้วเอา ไปใส่
เนี่ยตัวนั้นก็เห็นบ่
เห็นใจเย็นๆตัวนะ
น่ะเห็นแต่หาง
ป้ามันหายใจลิ้นกัน
เออนะ ตาปุ๊บก็ตาปลาปลา
โอ้ยหายจะดิ่นเนี่ยยันมาไป
ตาปลาหน่อยก็ โอเคเอามา
เฮ้ยซากับที
เฮียซ้ำบ่ เอาเอาขอดแล้วขอดแล้ว สิเซลอยู่ปลาซิวเนาะ สิได้แต่ปลาซิวนี่แหละเดี๋ยวว่า
นี่ก็ซิ่วเลย
โอ้โอ้โอ้
มุกสองมุก
ใครดอกมุกสองมุก
ดูงามด้วย
นี่น้องเอ้ย ปลาเข่ง
พัดหน้ามาเลยพูดไป
โอ้
อ่า ผิดเลยผิดเอง อ่า
ใส่ ปูปูเอาบ่ปูเอาเนาะ เมื่อกี้เนาะ
ปูเฮเตอร์ เฮเตอร์เรามากระปู เอาเลย
เอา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 ยังน่ะ
ยังน่ะ
ปลาดุก บ่
แม่นใช่บ่
แล้ว
แล้วไปดำน้ำลายซ้ำ
เฮ้ย
เอา
ปลาดุกบ่คือปลาเค็งนี่
โอเคเนี่ย หาแล้วปล่อยปะเลย งมดูงมไปดูจับใหญ่จับใหญ่เนี่ย งมหานี่ท่านมาพี่
เอาน้ำมันนี่ขึ้นก่อนเป็นยัง ฮะยันว่าปลาซิวเฮียนี่เดียวแล้วนี่ คนละทางนี้ก็น้ำก็สิ จะมาทางพี่ไปจัก มาทางหลังเดี๋ยวจัก
ตายตายติด
เอาไปถอกแม่นี่ ทำไมมันเฮียได้นี่
พระมาเบิดก่อนไหมนะมาเบิด พระมาพระมาพระเบิดเลยเอาไปซื้อกิน
ยันว่าเฮีย
ตัวเข่งบ่กิน
ต้ม
พระมาเลยนะตามน้ำ
แต่ปลาเค็งเนาะ
ถึงยามันตาย
โอ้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 ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
เฮ้ยดินสตาร์กันละบาด
เนาะ
เอาน้ำผมมานะ มาเบิดเออ ติดมาแล้ว
อ้าปลาเค็งพี่น้องเลยเนาะ
มัน
แต่ปลาเค็ง พอแล้วน้ำมันบกเลย กวนเอาปลาซิวกะ
มันเก็บง่าย บกคักมันเก็บง่าย
เบิ่งเสียปลาซิวก่อน
บกเลยเด้
เดี๋ยวมาแล้วพอไปกิน
ไปเลยติพอแล้วหาน้ำนะบกเลยน้ำบกเลย
ปลาซิวก่อน
ปลาซิวแล้วกำมาเลย พุ่นพุ่น
โอ้ติด
พุ่นปลาเค็งยังไง ใช่จะว่าเห็นปลาคอคือยังไม่เห็นปลาคอจักโตอยู่นั่นนี่
โอ้ยทันได้คนเนาะ แต่ที่อยู่พี่ก็ยังอยู่ด้วยกัน
อยู่ซ้ำกันติ อือหยัง อือคือหยัง
ผูกฟังแต่เสียงกินพ่อพี่น้อง มันจะสวดได้ปลาเนี่ย
หลายตัวเติบเลยเนาะ ใช่บ่เห็นจ้ะก็ต้องเลยฟู
โอ้นะ
แต่ปลาเค็งได้สี่หาตัวเลยเอาเอาหาก่อนจักหน่อย
โอ้ตะเกียบตัวดึงมาพี่เด้ ไม่ได้เขาปิงกลับเนาะ
เอา
เออพี่น้อง
เอานี่ไหน เฮ้ย
ปลาหมอพี่น้องไอ้ผู้
ปลาหมออีกได้ อาจจะปลาหมอแท้
นี่ปลารถนี่ ปลารถน้อย
ตัวนี้มัดเองก่อน
ทอด
ถกลงเลยเป็นยัง
มุดของเลยอยู่เลือกแล้ว
อือฮึ
มันกี่ตุ่มติ
เนาะกิน
เห็นปลาคอกินไง เข่งอีกเลย
ใช่บ่ นี่นี่ตัวนี้เอาไหมนี่พ่อนี่
ขาดอะไร ไหน เออถูก
นี่นี่
เบิ่งคือบุมีอีกหลายพี่น้อง
แม่นบ่
เนี่ยปลาซิวยังหลายหลาย
คอ
น้ำรูปปลานี่จะได้เห็นเนาะ
ถ้าเพิ่งคือเก็บเอาเก็บเอาแท้แม่นบ่เก็บเอาปลาบ่
เบิ่งได้เท่าไหร่
เอาแม่กระปูนี่
พี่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 
นี่บ่
สุดอยู่พูดแล้วป่ามันอยู่เทิงแล้วป่า
เอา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 
ดินเข่าตาเบิด ก้อย
อืออยู่ในหูมันอ่ะ
หูเลยยังว่าขัง
แม่นบ่ลงหูบ่บ่
กระดุกเด้ออยู่ในหู
สองตัว
นี่บ่ปลาดุก
จังวะ โอ้อยู่บ่อนี่เออทุกทุกไงนี่
ใส่ถังใหญ่นี่แม่จังไหนเต้นไปเด้อ
อืม
โอ้ปลาเข็งนี่ดีปลาเข็งเนี่ย
ปลาหมอบ่ก็ยังว่าอยู่
นกอะไรเนาะป้าเนาะ เดี๋ยวลงเนาะโอ้
อืมเอาเดี๋ยวผมเห็นเนาะ
โห โห กี่ต้มพี่น้องเอ้ยผมเป็นยัง
นี่ได้กินต้มบ่
อืมปลาเข็งดีเนี่ย ไปหนองนั่นกับพี่เฮง
เก็บเก็บ ไปนองทางไหนอีก
หนองซาไปที่นี่ ไปเต็งกลับเอาอีก
โจ๊กหูพี่น้องเอ้ย
ใช่ว่า
อ๋อโธ่ป่าเลย
จะว่าว่าเห็นปลาคอคือบ่เห็น
ปวดเอารถทางไหน
อ๋อปลาซิวเป็นเครื่องพี่ก็มีเด้
อยู่
อ๋อโธ่มาไหมไหม ลงไปลูก
โอ้ย คือแท้ ผู้จมเข่าออกเลยนะเพิ่ง <laughs> มีปลาว่าจะจมเข่าออก
เลยต่อต่อ
จะไปจมออกไปชื่อจักอันนี้
ไหน เจกระปู
โอ้ย
เหมือนปลาดุกบ่รวยรถ โอ้ยมันตัวพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยเนาะ โพดโพ
เสียเบิดแนวนี่
ตามทาง
เสีย <laughs> เสียข่าวเบิด
คือว่า รูปคอกระดองมันบ่กี่คือจะมารวยเลยเด้ ทึงๆน่ะมีได้ป่ะ
เสียข่าวโจมข่าวออกโจมออก
ปลาไปเรือโอ้หมุนใช่ไหม นี่นี่นี่
ใช่
ปลายังหนูปลารถ ยังนี่
ใช่
เดือน
อุ้ย
สวัสดีที่ป่า
เอาเอาสักจังหน่อยต่อคลิปให้เบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้
มาได้หน่อยได้หลายซำใดเนาะ ใช่ใช่
โอ้โห
เอาเอาเห็ดคือชื่อได้ยังไง
นี่คอ
โอ้ยเนาะได้ปลาคอ ปลาคอน้อย
ซิวยังหลาย
ปลาซิวมันถือกี่ตัวมันตายไปเลยนะ
เก็บตรงนี้นะ เรือกันเก็บนี่นี่ ตายมันดีเลย
เนาะแทบว่าแม่นติ ตื่นกันเลยเลย
ไปซื้อของ
เออน้องเอ้ย เก็บเรียบร้อย
นี่เลย
เห็นเนาะ หลายเติบน้องเอ้ย
คือเป็นยัง
มีแต่ปลาเข่ง ปลาเข่งปลาโมปักใหญ่
บายเข่า บายเข่ามือแรง
ปลา
หนองน้อยๆกับปลาลาย
น้องน้อยๆเนาะ น้องน้อยๆนั่นก็ได้ปลาหลายเติบน้องเอ้ยผู้ หลายเป็นปิ้งชงปิ้งผู้ได้นี่ หาปลาขอดยำแรงๆน้องเอ้ย
ไปต่อได้บ่
เห็นได้ ไปต่อได้บ่
ผู้ พี่น้องเอ้ย ป้าเต
แอวทางแอวทางลงห้วย
ย้ายทีละ
โอ
แอบเล้ยนะ
ย
แต่ขู่เอ้ยว่าทีมนะขู่มันมีเองกันยังหิวอยู่แอบเลย
โปวดโพ อันนี้ก็ทั้งเจ็บบ่ทันเบิดอยู่นะ
นี่คือที่มันสิได้สิได้ขี้เกียจมันก็ได้
เอาเก็บเก็บเก็บซะเก็บเอาเบิด ทางเมื่อ
นี่
ไปขับยามแดงเลย
มันงามสำนึก
เก็บเอาเก็บเอามันเบิดเนาะ
เราก็เบิ่งตีนหน้าบ้านอีกบาด
เมื่อมกนะ นี่บ่
เลาะมือพุ่นได้มั้ย
คือมีตัว มือน่ะปลาออกลายนี่ปลาโค
เบิดบ่เนาะ
อ้าย
ตรุกน้อยๆนะโอ้ยในปลา หลายเติบเลยเจ้ามียังอยู่จักเนาะ โอเคสิพี่น้องเลยเนาะ
บ่เบิดดอก
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องเลยมาหาปลาขอดนะให้ในหน้าเฮานี่เนาะ ก็ได้พออยู่พอกินพอกินแรง ยังทั้งฮุบทั้งเมียนไปเอ้าเอ้าสิฮุบสิบ่ได้บ่
บ่แล้ว
ไม่ไหวแล้วบลู
<laughs> อ้าวอ้าวสวัสดี สำหรับคลิปนี้ได้พี่น้องเด้อ
โอ้โห
เอาขอดคลิปนี้
มอนเขาไปอยู่ห้วยเลยมอน
ปลาขอด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก้าพี่น้องเลยเนาะ
ตาย เข้าหัวนั้นออกบ่ได้
กำลังใจให้แน่เนาะ เพื่อหาคลิปต่อไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ ก็ไปแล้วสบายดีเด้อบุญคุณเด้อ
สบายดี
โอ้ยสบายดี
เด้อสบายดี